แม่ย่าอย่างเก่งเก่ง เดินเก่งมาก แม่ย่า วันนี้พาแม่ย่าขึ้นมาข้างบน นะคะ มาชมวิว แม่ย่าแปดสิบ ห้า แปดสิบหกพรุ่งนี้ แข็งแรงมาก You chair. Wow.
In memory of Lieutenant William Williams. sixteenth July nineteen sixteen.
Wow. nineteen sixteen.
Two days after my my grandfather's cousin was killed in the same battle in France, fighting the Germans.
อืม โต๊ะหิน แค่ไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ กับทุกคนแดดออกแล้ว แดดออกแล้ว เห็นเรือไหมคะ เรืออยู่ตรงนู้น เรือใหญ่ โอ้ฝั่งนู้น หมอก หมอกค่ะทุกคนหมอกเยอะมาก มองไม่เห็นทะเลเลยอะหมอกลงโน่นน่ะ หมอกหลายๆจ้ะ ดอกแดนดีไลออน ฟันสิงโตจ้าดอกน้อยที่สุดที่นางเคยเห็นมา เล็กเท่านี้เอง ดูค่ะทุกคนต้นน้อยๆหนึ่งดอกฟันสิงโต หญ้ามันสั่นเนาะจ้ามันอยู่สูงอยู่บนเนินสูงสุดเลยหญ้ามันสั่น กระเทิงมีอั่น วัวเนาะจ้าเนาะงัว งัวมากินหญ้ามันก็กินไปมันก็ทั้งแห้งจ้าทั้งนี้แดดเป็นจุดๆด้วยจ้าอยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็บดอยู่นี่แหละ พา พาขึ้นข้างบน ชมวิวข้างบนนะคะทุกคน เบิ่งจ้ะวิวงามงาม คนขึ้นมาเรื่อยๆเลยจ้ะ พาแม่ย่าขึ้นมาข้างบนมาเบิ่งมาชมวิวนะจ้ะ แม่ย่าแปดสิบห้าแปดสิบหกปีนี้ละ แข็งแรงแข็งแรงเป็นยังเก่งเมื่อวานนี้ก็พายางเลาะเมือง <laughs> เมื่อวานนี้นางพายางเลาะเมืองชมเมืองนะจ๊ะ มื้อนี้พาขึ้นเขา <laughs> ย่างในป่า มื้อนี้ อ้ายมาพร้อม
Well, they've got all these along there.
Okay.
And it, as you say, enormous.
They get bigger though.
Well, no,
That's
those that were there, but there were pussy willows with the furry trees sort of next to them as well. So
This is what I was saying about the jaw-dropping view when you come round on your bike for the first time and it
yeah, right. And you see this, yeah.
suddenly opens up.
It's beautiful.
It is beautiful. Yeah.
But coming the other way, it is brutal. So, look, grouse.
What is that?
That's grouse.
Oh.
No baby ones.
They're not babies. That's a grouse.
Wow.
Mm, you don't see those very often.
เดินชม หมู่บ้านจ้ะ เดินชมหมู่บ้าน วันนี้แดดดี มีสามแยก ย่างย่างเก่งเก่ง ไปจ้ะ พาแม่ย่ามาเลาะ อันนี้ เป็นโบสถ์สมัยก่อนนะจ๊ะเนาะ เป็นโบสถ์ เป็นคลังคล้ายๆเขาเจ้าเพิ่นเก็บ เก็บพวกข้าว เก็บพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีนะจ๊ะเนาะ เก็บไว้ในคลังนี่ เป็นโบสถ์นั่นแหละ อู้คนหลายมัน
Far to walk. You come over here, Mum. You don't have to climb the wall.
ว้าว ดอกไม้ สีโอ้ยสวยมาก ดอกไม้เชอรี่ ดอกเชอรี่ นี่ต้นแอปเปิลกำลังเป็นดอกจ้ะต้นแอปเปิลนี่เชอรี่ร่วงโรยแล้ว ต้นใหญ่มาก ต้นแอปเปิล
Is that the steepest one then?
Uh,
ต้นแอปเปิล เต็มเลยจ้ะนี่
no, there's one Watership way.
แม่นหมดเลย
Oh,
ต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นเชอรี่โหผักเลยไอศครีม Beautiful place กินไอติม
See why you've come here then, Mum?
ชมวิวไปพร้อมเลยจ้ะฝนฝนตกพูนะฝนตก
You have to walk round that. The other side of the harbour from that.
เดินเที่ยวขอบทะเล
So, um, yeah, we're actually driving through Weymouth at the moment. Yeah, so.
Lots of people.
Yeah, so I had a message from John as well, which was very nice, wishing me happy birthday, and I haven't had time to reply to him. <laughs> Yes. <laughs> So you're on your way to Wales? Right. No, no, said did you? Oh, that'd be nice. Nice for Yeah. So if you saw the photograph of, um, it's quite a long journey, but uh, it was a very wet day. Yeah, it was the first week in May.
Just going to grind to a halt if uh, The wind now.
มื้อนี้แดดดีดีจ้ะ โอ้ย เรือใหญ่เหลืออยู่สามลำ อีกสามลำสี่ลำหายไปได้แล้วบุ อันลมนะจ้ะลมเขาเจ้าเลยไปหาหม่องจอดหม่องใหม่ จะลมนะจ้ะของตัวเอง พายุจะเข้าโอ้ นี่แหละเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาจอดนี่คือเก่า เรือใหญ่นะจ๊ะ เรือฝั่งโน้นมื้อนี้แดดดีดีจ้ะ แดดดีคัก คนบ่ทันได้หลาย คนบ่ทันได้มา